ฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นอันว่า สอง ทีมจากเอเชียนะครับ เป็น สอง ทีมสุดท้ายด้วยจากทวีปของเราอย่างญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี มีอันต้องหยุดเส้นทางของตัวเองลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เส้นทางสายกิมจิ เส้นทางสายปลาดิบนะครับ คิดแล้วก็อืมเสียดายแทน ทีมปลาดิบ ทีมบูชิโด ซามูไรบลู <laughs> ทีมชาติญี่ปุ่นนี่แหละนะ เสียดาย เสียดายอยู่เหมือนกัน เพราะว่า เกมที่เจอกับโครเอเชีย ก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรนะครับ อาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เกมอาจจะเป็นรอง แต่เวลาบุกก็ได้น้ำได้เนื้อนะ ได้น้ำได้เนื้ออยู่พอสมควร แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ชิงจังหวะขึ้นนำก่อนได้ด้วยนะ แล้วก็มาเสียประตูตีเสมอเนี่ย มันก็ต้อง ต้องใช้คำว่ายอมอ่ะ เพราะว่าโครเอเชียแม่งจังหวะนั้นแม่งแบบสุดตีนจริงๆ คนเปิดนะ นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน อดีตปราการหลัง อันดับหนึ่งของโลก อดีตปราการหลังอดีตเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลก จากการยกย่องของ ตัวเขาเองฮะ อย่างเทยันลอฟเลน โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เปิดอย่างกับเดวิดเบคแฮมนะ เปิดแบบแม่นยำนะครับ ไปลงที่ หัวกระบาลของอีวานเปริสิตเลย และเปริสิตแม่งก็เคก ต้องใช้คำว่าเคก เคกได้แบบ เหมาะเหม็งมากนะฮะ ทั้งทิศทาง ทั้งน้ำหนักนะ ความรุนแรงของลูกฟุตบอล มันหนีมือนายทวารของ ญี่ปุ่นเนี่ย พุ่งสุดตัวแล้วก็ไม่ทัน แต่นั่นก็เป็นแค่จังหวะเดียวนะ ที่โครเอเชียเขา ทำได้ดีที่สุด นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเขาบอมเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรแม่นยำ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ใกล้เคียงกับการได้ประตูสักเท่าไหร่ คือโอเค โครเอเชียครองบอลมากกว่านะ แต่ว่าญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าถูกกดอยู่ข้างเดียว ไม่ใช่แบบโดนขึงอยู่ข้างเดียวอะไรสักหน่อยนะ สุดท้ายมันต้องไปวัดถึงฎีกา ด้วยการดวลเป้านะครับ ซึ่ง นะการการการดวลจุดโทษเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ การฝึกซ้อมมา ขึ้นอยู่กับความเก๋าความนิ่งนะ ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจใครมั่นใจมากกว่า ใครเยือกเย็นมากกว่านะครับ ก็มักจะทำได้ดีกว่า เสียดายตรงนี้ฮะ ญี่ปุ่นเขา เสี่ยงเหรียญนะฮะ เสี่ยงเหรียญสองครั้งเนี่ย ถ้าใครดูถ่ายทอดสดจะเห็นนะฮะ ครั้งแรกเนี่ยเลือกแดนเขาก็เลือกฝั่งที่มีกองเชียร์ ของพวกเขามากกว่า แล้วก็ครั้งที่สองเขาก็ชนะแน่นอนนะเขาเลือกยิงก่อนยิงหลัง เขาก็ต้องเลือกยิงก่อนเพราะว่าตามสถิติเนี่ยยิงก่อนมันได้เปรียบยิงก่อนเนี่ยมันมันจะโยนความกดดันให้กับฝ่ายที่ยิงทีหลัง ปรากฏว่าคนแรกนะฮะ จริงๆคนแรกเนี่ย มันต้องเอาคนที่ที่ที่จิตใจแบบ เลือดเย็นน่ะ ต้องเอาคนที่ยิงชัวร์ๆมาเขาก็เลือกทาคุมิมินามิโนะหรือที่พวกพี่ๆเรียกสั้นๆว่าทาคิเออนะทาคิแม่งยิงได้ <laughs> ส้นตีนส้นตีนจริงๆนะฮะโอ้โหคือ ไม่หนีมือด้วย ไม่แรงพอด้วยนะคือมันยิงแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งจะกลางก็ไม่กลางจะมุมก็ไม่มุม น้ำหนักก็ไม่ได้สุดท้ายก็ ตกรอบอย่างน่าเสียดายแต่ก็โอเคนะ ถือว่า มันเกินเป้าแล้วนะครับมาถึงจุดนี้แพ้แค่จุดโทษเท่านั้นเองนะครับมาไกลนะครับพอสมควรแม้ว่าจะยังทำลายสถิติของตัวเองไม่สำเร็จก็ตามถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ คนเอเชียก็ว่าได้ส่วนเกาหลี <laughs> ใครไม่ได้ดูก็ไม่ได้พลาดอะไรนะฮะไปโดนบราซิล นะกดไปสี่ดอกเน้นๆตูดบานเลยสัตว์นะครับแล้วก็สู้ไม่ได้แค่สามสิบหกนาทีเนี่ย แม่งโดนไปสี่ดอกนะฮะแล้วบราซิลแม่งเต้นอ่ะต้องไปเช็คข่าวนะ ไม่รู้แม่งมีใครเจ็บเพราะเต้นหรือเปล่าแม่งเต้นกันชิบหายไวป่วงเลยดีใจขนาดโค้ชแม่งอ่ะนะแก่แล้วนะแม่งยังมาเต้นด้วยยังมาดิ้นด้วยเนี่ยมันแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับก็ ชื่นชมทั้งคู่ทั้งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น นะ <laughs> ส่วนคืนนี้เน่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  สู้ สู้นะพี่โดพี่โดลงสนามยังไม่มีพลิกล็อกเลยนะฟุตบอลโลกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีพลิกล็อกเลยนะเว้ยเฮ้ยคืนนี้โปรตุเกสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งคู่ก็เป็น สเปนเจอกับโมร็อกโกนะครับฮะเดี๋ยวก็ติดตามดูกันได้ พูดพูดถึงพี่พี่โดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่ออกมานะมีข่าวใหญ่ก็เป็นเรื่องที่สำนัก ข่าวนะฮะคือมาก้า หรือถ้าออก accent ภาษาสเปนก็คือมาร์กานะเขาเป็นเจ้าเดียวเลยเขารายงานนะฮะจากโดยอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ย ว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจะ ย้ายไปอยู่กับสโมสร อัลนาเซอร์ใน สะดุดอิฐตรงระเบียงหรือซาอุดิอาระเบียอ่านะเป็น สโมสร ระดับโคตรพ่อโคตรแม่มหาเศรษฐีนะฮะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วซาอุก็ เศรษฐีน้ำมันราชันแห่งทะเลทรายก็จะเซ็นสัญญาคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะสองปีครึ่ง โดยจะย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์เนี่ย นับตั้งแต่วันปีใหม่เลยก็คือวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบสามอย่างไรก็ตาม นะฮะมันเป็นข่าวจาก มารา กาถามว่ามาราก้าของสเปนเนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนก็จากประสบการณ์การทำข่าวของผมนะครับ หลายสิบปีก็ต้องบอกว่า ก็เชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้างนะ ก็เพราะฉะนั้นต้องฟังหูไว้หูก็เป็นหนังสือพิมพ์แบบหนังสือพิมพ์ชาวบ้านน่ะนะครับหนังสือพิมพ์ชาวบ้านนะก็บางทีเห็นงูเขียวก็มาบอกงูเห่านะเห็นเห็นเห็นงูอ่ะเห็นแน่ๆนะแต่เวลาบอกเนี่ยแม่งบอกแบบแม่งบอกแบบขั้นกว่าเฮ้ยแม่งงูเขียวแม่งเลื้อยมาตัวเผลอๆเป็นงูงูเขียวปากจิ้งจกด้วยไอ้เฮียแม่งบอกชาวบ้านบอกโอ้โหเฮียงูเห่าแม่งเลื้อยมาสัตว์ตัวยาวประมาณสามเมตรอะไรแบบนี้เพราะนั้น มันก็ยังไม่นิ่งนะฮะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเราดูจาก สภาพนะฮะสภาพร่างกายของคริสเตียโนโรนัลโดยิ่งใน ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนี่ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับสามเกมแรกที่ลงเล่นให้กับโปรตุเกสเนี่ยยิงได้แค่ประตูเดียวแล้วมาจากจุดโทษ นะมาจากจุดโทษแล้วก็เขามีการ สำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลทีมชาติโปรตุเกสนะฮะว่า อยากให้คริสเตียโนโรนัลโดลงตัวจริงหรือเปล่า ผลนะครับผลการสำรวจผลการแสดงความเห็นของแฟนบอลโปรตุเกสเนี่ย ตอบว่าไม่อยากเห็น นะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคิดเอาละกันคือแฟนบอลของโปรตุเกสเองเขาก็ไม่ได้อยากเห็นคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นเป็นตัวจริงเขาอยากให้คนอื่นเป็นตัวจริงเขามองว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อทีมชาติของพวกเขามากกว่าอันนี้กูอ่าอันนี้ผมพูดตามข่าวนะ นะสาวกของพี่โด แฟนคลับของพี่โดใช้สมองไตร่ตรองนิดนึงนะนะถ้าถ้า นะขอรบกวนตรงนี้ด้วยคือผมพูดตามข่าวไม่ได้ผมไม่ได้พูดเองว่าแฟนบอลโปรตุเกสเขาไม่ได้ต้องการให้พี่โดเป็นตัวจริงคือช่วงนี้ผม เออเหวอแดกไปหมดแล้วกลัวไปหมดแล้วคือแต่ต้องอะไรไม่ได้เลยอะนะคือนิดๆหน่อยๆโอ้โหกระฟัดกระเฟียดหัวร้อนมาจากบ้านเลยโอ้โหฟาดงวงฟาดงาไอสัตว์กูไปฆ่าพ่อไงไอ้เหี้ยนะบางทีก็แบบงงอะนะก็ รายงานข่าว อาจจะเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้เขาก็บอกว่า พี่โดย้ายเลยเซ็นสัญญาสองปีครึ่งผมก็เลยมานั่งคิด มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่า โอเคพี่โดอยากจะไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยากจะเล่นฟุตบอลระดับสูงก็จริง แต่เห็นไหมฮะสภาพร่างกายมันไม่ได้ ไปอยู่กับทีมใหญ่ๆเขาก็ไม่เอา นะอยู่กับแมนยูดีๆก็ไม่อยากอยู่นะครับไม่อยากจะอยู่ซะอย่างนั้น ไปอยู่กับทีมเล็กๆในยุโรป มันก็ไม่มันก็ไม่ได้ดิเงินเขาก็ไม่มีเงินมาจ้างเขาก็ไม่มีเอ่อเงินมาจ่ายค่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกก็คือย้ายไปอยู่กับ ทีมทีมในตะวันออกกลางซึ่งแม่ง ร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาล พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยพี่โดเพื่อที่ให้พี่โดเนี่ยไปโชว์ไปโชว์ฝีเท้าไปเล่นในลีกนะครับของพวกเขาซึ่งมันแน่นอนว่าระดับความยากมันก็ น้อยลงพี่โดก็น่าจะเอาตัวรอดได้สบายๆและที่สำคัญไปโกยเงินก่อนแขวนสตั๊ดนะก็บางแหล่งข่าวก็บอกว่า สัปดาห์ละไม่เยอะฮะพี่โดสัปดาห์ละล้านปอนด์ล้านหนึ่งล้านสองแสนปอนด์จากจากที่รับกับแมนยูอยู่ห้าแสนก็ไปรับกับอัลนาเซอร์ล้านปอนด์อ่าล้านปอนด์ต่อสัปดาห์บางบางสำนักนี่เวอร์กว่านั้นบอกสามล้านปอนด์นี่ถือว่าเวอร์เกินไปหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นทางออกที่ เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแทนก็ได้ <laughs> เผื่อเจอท่าเรือชลบุรีอะไรเงี้ยบุรีรัมย์ <laughs> เอ้ยเอ้ยไม่รู้มาเมืองไทยกล้ามาเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาอีก